สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ก็ วันนี้จะมาชอบตัวนี้ให้ดู <laughs> ตัวนี้ค่ะ เพิ่งสั่งมาได้เนาะมันเป็นกางเกงในแต๊บนั่นเองนะคะ ของยี่ห้อ Eve's Underwear นะคะ ก็ มันเป็นกางเกงในที่ดีมากๆ แล้วก็ใช้ง่ายมากๆนะคะ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่าสั่งมาสามตัวใช้ไปแล้วสอง ตัวนี้เก็บไว้รีวิวก่อน นี่ ถ้าดาวนะคะ มันจะเป็นกางเกงในสีดำ ไม่ มันมีหลายสี <laughs> แต่เราเลือกสีดำมา เนื้อผ้ายืดหยุ่นใช้ได้นะคะ ก็ดูแข็งแรงทนทานนะคะ มีหลายไซส์ มีหลายสีนะคะ ให้เลือกเลยนี่ ยืดหยุ่นใช้ได้ เก็บกระชับทรงได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ช่วงหน้า ช่วงข้างหน้าเป็นต้นไปนี่นะคะ จนถึงข้างหลัง ตรงนี้ครึ่งตูดละกันเนาะ ก็มันก็จะมีผ้าพิเศษนะ ชนิดพิเศษที่เขาใส่ไว้ข้างในเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราแต๊บได้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ มันง่ายอะค่ะ ตรงที่ว่าเราแค่พับน้องงูไว้ข้างหลังใช่ไหมคะ แล้วก็เราเราก็ใส่กางเกงในตัวนี้ทับไปเลยชึบเสร็จปุ๊บ ก็เนียนเรียบปับเลยจะไม่มีรอยปูดรอยนูนเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจแต๊บ แล้วก็คนที่ช่วงล่างแบบ น้องงูดูใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเก็บได้เรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ก็ มัน ตรงช่วงเป้าเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับสาวประเภทสอง ที่ยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศ อย่างนี้ก็คือว่าใส่แล้วจะดูเรียบเนียนแล้วก็เก็บกระชับช่วงข้างหน้าได้ดีมากๆนะคะ เขาออกแบบมาสำหรับสาวประเภทสองโดยตรงเลยนะ ก็มันก็จะดีมากๆนะคะ ที่ชอบก็คือการเก็บรัดสัดส่วนนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าเขาจะยืดหยุ่น มันสามารถเก็บรัดสัดส่วนได้ดีนะคะ ทำให้ดูตึงดูกระชับได้อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ช่วงหน้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เวลาใส่กางเกงขาสั้น กางเกงที่อ่าฟิตรัดร่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะไม่มีรอยปูดรอยนูน ออกมาเลย มันก็จะเรียบเนียนเหมือนของผู้หญิงเลยนะ แล้วก็มันทำให้เราประหยัดเวลานะคะ เราก็ชุบๆใส่เสร็จปุ๊บก็เรียบเนียนเลยนะคะ ก็ใส่กันได้กับทุกชุดเลยนะคะ เขาจะมีให้เลือกหลายสีหลายไซส์นะคะ แล้วก็ ราคาของเขาเนี่ยทุกไซส์ก็จะราคาเท่ากันคือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้ อ่านะคะ ชิ้นละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท สำหรับตัวนี้นะคะ เขามีข้อแนะนำคือว่าต้องใช้ ซักด้วยมือนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาซักผ้าที่ชนิดอ่อนนะคะ แล้วก็ตากในที่ร่มอากาศถ่ายเท อากาศถ่ายเทได้สะดวกก็จะดีมากๆเลยนะคะ คำเตือนของเขาคือการกดทับอวัยวะเพศนานๆนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ คือแบบว่าชอบมากๆนะคะ ก็เลยเอามาพูดให้ฟังว่าตอนนี้ชอบกางเกงตัวนี้มากๆเลย ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ